กันเหรอ
เออ เดี๋ยว
เออมึงก็ส่งไปอีกอันหนึ่งดิ
ของแม่
อ๋อไม่มี ก็ทิ้งมันไปเลยก็ได้
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับเฮียเฟนอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวโค้ดครบนะฮะ นะเป็น ไอ ดี ที่หายากมากเลยนะครับ เป็นโค้ดถาวรในตำนานเลยนะ หายากมากครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแข่งนะครับ นะทีมซิกนะครับซิกอ่าเรียลิตี้นะฮะ ของ Signature นะครับ นี่นะฮะชื่อจุดอักษรอักษรพิเศษทุย <laughs> อักษรพิเศษนะครับ point เจ็ดแสนกว่านะฮะมาดูคิวเดทกันครับ คิวแสนกว่านะครับ เดทก็ แปดหมื่น กว่าอัตรา เค ดี หกสิบสองเปอร์นะ Headshot ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าโอเคเลยนะ ใช้ยาครบหมดนะครับ ตัวนี้ปืนวันหนักเหมือนกันนะเอาเรื่องเลยนะ ที่สำคัญปืนโค้ดถาวรสิบเอ็ดกระบอกนี้ครบหมดเลยนะครับ เอ เค เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวไล่ปืนโค้ดก่อนละกันนะครับ Dragunov ซี เอส นะครับ Dragunov ลายงูนะครับ วี เอส เค เก้าสี่ นะครับ เอ็ม สองร้อย Barrett นะครับ แล้วก็ ดี เอส อาร์ วัน เอส วี ยู Jackhammer Keltec นะครับซองควงขาว เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด เอส แอล แล้วก็พก ยู ซี นะครับอ่ะมาดูปืนวันนะฮะ ปืนวันตัวนี้ก็เหลือให้เล่นเพียบนะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส แอล ยี่สิบแปด วัน อ่า แล้วก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ PB ไอ ซี สองศูนย์หนึ่งสาม อีกสิบหกวันนะครับแล้วก็ อักแชมป์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับโอ้โหตัวนี้เป็น ตัวแข่งมาสามซีซั่นแล้วนะครับ ไม่ใช่ห้าซีซั่นนะฮะเพราะว่าแต่ละซีซั่นมันจะได้สามสิบวันใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันเป็นถึงห้าซีซั่นแล้วนะครับเป็นตัวของ Reality นะครับ เอาเรื่องเลยนะ อัค พี วี ที ซี สองศูนย์หนึ่งหกอีกหกสิบวันนะครับ คริสมินไนบูเก้าสิบเอ็ดวันนะครับคริสแชมป์อีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันโอ้โหเอาเรื่องนะฮะหายากนะคริสแชมป์เนี่ย นะครับต้องเป็นตัวแข่งนะครับถึงจะได้พวกซีรีส์แชมป์นี้ขึ้นมา แล้วก็คริส พี วี ที ซี สองศูนย์หกอีกหกสิบวันนะครับ แล้วก็ เอ็ม สองร้อย แชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ โอเคนะครับ เอ็ม สองร้อย พี วี ที ซี สองศูนย์หนึ่งหก สามสิบ วัน แล้วก็ นี่นะ แอล แปดหก เอส ดับเบิลยู X มาอีก หกร้อยเก้าสิบสาม วัน โอเค ตามนี้เลยนะครับ นะ ระเบิด Candy Grenade อีก หกร้อยสาม วัน เอาเรื่องเหมือนกันนะตัวนี้ ตัวละครฝั่งละร้อยกว่าวันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ นะหน้ากาก พี บี ไอ ซี สองศูนย์หนึ่งสาม อีก หนึ่งร้อยสิบ วันนะฮะ ไอเทมพร้อมลบเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับข้อมูลเบอร์พาสเปลี่ยนได้นะครับ ไอ ดี รับประกันนะครับนะแล้วก็ข้อมูลนี่ เมลนี่ไม่มีประวัติการแจ้งใดๆนะไปสามารถไปทำเรื่องแจ้งเปลี่ยนเมลเป็นของเราได้เลยนะฮะโอ้โห คุ้มมากเลยนะครับ ตัวนี้เปิดที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครจะเอาไปเป็นตัวหลักได้เลยนะ บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้คุ้มแน่นอนเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ